คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงขี้บ่นนะ ใครขอเกมนี้ไปเมื่อวานนะ เมื่อวานมีคนขอมานะ เนี่ยให้ดูเลย ขอแวมไพร์ แวมไพร์คือตัวไหนลุงนึกไม่ออกนะ แต่ขอเกมอพอลโลหน่อยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงเล่นตาม user นี้ละกันนะ ขอมาคือเกมนี้ลุงไม่เคยเล่นก็เลยขอลองจัดดูหน่อยนะ เดี๋ยวลุงจะใช้ทุน 500 บาทกติกาเดิมนะ ถ้าแตกหรือชนะเกิน 300 นะ ทักไลน์แอดเอารางวัลมานะ ไม่เคยเล่นจริงๆ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในเกมก่อนเลยละกัน นี่เอาโกงให้อีก 86 บาท เอา 586 บาทนะ แต่เกิน 300 นะ มีรางวัล เดี๋ยวก่อนจะปั่นกัน พาไปดูในกลุ่มกันสักแป๊บหนึ่งนะ ลุงมาเล่นกันวันอาทิตย์นะ ตอนนี้บ่ายโมงกับ 13 นาที Lucky Time รอบเด็กข้างไข่เพิ่งจบมานะ ในกลุ่มก็หน้าตาประมาณเนี่ยจะวันยงวันหยุดห้ามกันยังไงก็ยังเล่นกันเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ลุงอยากให้แบบดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ เพราะมันก้ำกึ่งที่จะมีอัตราการจ่ายไม่ดีนะ ข้อมูลแบบนี้เราจะรู้กันเฉพาะคนในกลุ่มและคนที่ติดตามกันประจำจะเข้าใจนะตรงนี้นะ เอาเวลาใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะ มา ตอนนี้ก็มาลุ้นกัน อพอลโลคือเกมเป็นเกมสายซื้อ เดี๋ยวลุงขอดู info ลักษณะการเล่นหน่อยนะ ไม่เคยเล่นตารางการจ่าย ปุ๊บมีม้ามีปืนมีอะไรพวกนี้ การจ่ายไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะ ตัวคูณขยับ พอเล่นถึงนึงก็ทักไลน์กันมาขี้เกียจปิดแล้วเล่นไปเถอะ มีอวยพรอะไรคืออวยพร คำนวณจากซ้ายไปขวาไม่น่ามีอะไรยากไปลุ้นกันเลย ขอเล่นแบบไล่ bet แล้วกันนะจะไล่ bet 2 3แล้วก็ ไม่เล่น3 5แล้วก็10แล้วกันนะจะไล่ตั้งแต่ bet 3แล้วกันนะ แต่ก่อนจะไล่ ขออย่างละ30หมุนเดี๋ยวเราค่อยซื้อกันนะ ลุงขอดูก่อนว่ามันเล่นยังไงนะคำนวณจากซ้ายไปขวาใช่ไหมมีอะไรพิเศษมั่งเกมนี้ บางคนขอมาหลายเกมมากเลยนะเอาเป็นว่าลุงสะดุดตรงไหนเดี๋ยวลุงก็เล่นเกมนั้นเองแหละขยับมา ขยับมา เกมมาต่อวายแถว2ดูที่คำนวณจ่ายเอ้ยจ่ายหนักเหมือนกันอ๋อมันมีตัวคูณขยับก็เลยดูว่ามันหนัก ถ้าเกมตัวคูณขยับแบบนี้การจ่ายต่อเนื่องมีให้เห็นน้อยแน่นอน วายแถว3อยากได้พวงมาลัยนั้นพวงมาลัยติดจริงแม่งบนอยากได้จ่ายเฉย มากันต่ออุ้ย scatter 2ตัว โอ้โหเกลียดหนึ่งอย่างอะสิ่งที่เกลียดบนเลย ขอบนเลย scatter กับวายแม่งมาสีเดียวกันกูชอบตื่นเต้นไง เวลาเห็นสีมาคล้ายๆกันดีใจรอไว้แล้วนะ 800 บาทคือเลิกทันทีนะแล้วก็ถ้าเกิดถึง10 นาทีก็เลิกเหมือนกันนะไม่สนนะ ตามใจตัวเองนะนี่อินดี้ไหม อยากแจกก็ต้องอยู่ในกฎกติกาของลุงนะอุ้ยดอกนี้สวย36อุ้ยมาเต็มเว้ย นั่นออกไม่เป็นรางวัลโอ้โหตอนนี้620แล้วเว้ยเข้าใกล้แล้วเว้ยคนที่ ขอเกมนี้ไว้ลุ้นได้เลยนะตอนนี้เอ้ยมาหมวกสีเขียว10มา1ดิ เจมาโอ้โหไม่ติดสักตัวหนึ่ง แต่ยังไงนะเดี๋ยวถ้าสุดท้ายเบ็ด10ยังไม่มาเดี๋ยวลุงจะซื้อให้นะ เอาช่วยหน่อยนึงใครอยากจะแนะนำเกมนะช่วยเลยนะ ขอเป็นเกมสายปั่นนะหลักๆนะลุงไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมสายซื้อนะถ้ารู้เป็นเกมสายซื้อคงไม่แวบมาเหมือนกันแหละไม่ค่อยอิงกับสายซื้อสักเท่าไหร่นะ ถ้าใช้ทุนต่ำๆอ่ะ มากันต่อโลกขยับ ขยับ ลักษณะพิเศษไม่มีอะไรเลยว่ามีแต่คำนวณปกติใช่ไหมเนี่ย เจ๊แม่ไม่ไหลได้อีก10หมุน ดีที่มันได้ทุนมาตอนช่วงต้นหน่อยหนึ่งนะแล้วมันก็เงียบๆไป อุ้ยคิวหายไปครึ่งหน้า แหม ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยว่าลักษณะพิเศษอะไรพวกนี้ โอ้ยังไม่ติด เอาเป็นว่าแจกกิจกรรมนี่มาไอคอนเทนต์เนี่ยขอมาเล่นให้อ่ะ4 ครั้งหลังยังไม่มีใครได้ทีนะ มาดูครั้งนี้ว่าจะได้ไม่ได้นะขอแค่800 บาทเองนะ จะพยายามเล่นทุน500เหมือนกันนะถ้าเกิดลุงไม่ลืมนะ ปกติแม่งเป็นคนตั้งกฎกติกาเองแล้วก็ลืมเองนะโคตรอินดี้เลยลุงคนนี้10มา แล้วแต่จังหวะอารมณ์ของแต่ละวันด้วย เช่นวันนี้เราโผล่กำไรกันตั้งแต่เช้านะจ๊ะ ก็เลยมาเล่นให้สักหน่อยวันอาทิตย์แบบนี้นึกอะไรไม่ออกก็เล่นตามคำขอไป อยู่ที่เบ็ด5นะ30หมุนตอนนี้ยังถือว่าเสมอทุนอยู่อุ้ยเจมาไว้แถว2 1กับ3ไม่ติดกันเลย10มาช่วยไว้ได้โอ้โห10ไปไกลจังเลย เฮ้ยกีตาร์เอ้ยไม่ใช่พินดิเฮียเห็นมีสายหน่อยเรียกเป็นกีตาร์เชียว23หมุนลูก ตอนนี้ลักษณะพิเศษตั้งแต่เล่นมาเกือบจะ60หมุนนี่ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นมันยังไม่เห็นลักษณะพิเศษอะไรนะ สงสัยมันอยู่ข้างในเว้ยลักษณะพิเศษเนี่ย K มาไว้แถว2คูณ3แล้ว นี่จะเป็นอุ้ยมีม้าด้วยมากันต่อ J มา ปึ๊บสีเขียวหมวกเอ้ยม้าแถว2แม่เป็นกีตาร์เอ้ยพินสวยอุ้ยได้ไปม้าต่อนั่นถึงไหมนั่นปุ๊บอุ้ยดอกนี้น่าจะแพง105 Y 2แถว3กับ5โบมา10ถึงอยู่โอ้โหทำไมใจเบาตัวอักษร หมวกกันน็อก รางวัลก้อนโตโพอุ้ยเหลืออีกแค่84 บาท84 บาทจะมีคนได้กิจกรรมลุงเว้ย <laughs> เอาให้ถึงจะได้แจกกันมั่งนะ มาเหลืออีก84 บาท โบ๊ะไหมยังไม่โบ๊ะไปกันต่อถึงอยู่แล้วเชื่อลุง วันนี้ลุงดวงดีตั้งแต่เช้ามันต้องได้กันสักวันเหรอวะ เคมาอุ้ยตรงนี้สวย15 บาทเองตัวอักษร3อีกรอบนึงไม่ติด ยังไม่ติดลูกเคมาเบาๆ700ขาดอีก100ดูซิมันจะหา100 บาทได้ไหม เจมาต่อลูกไหล แหมไม่โบ๊ะไม่บะนะ ลักษณะพิเศษไม่มีนะเท่าที่ปั่นมาถึงตอนนี้ละยังไม่เห็นอะไรเป็นลักษณะพิเศษไม่มีกล่องสุ่มไม่มีเปลี่ยนตัวอักษรไม่มีเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะ คือเป็นเกมที่มีการคำนวณปกติเลยตอนนี้จากซ้ายไปขวาอย่างเดียว ตัวคูณขยับ หาได้จากเกมทั่วๆไป เพิ่มเติมคือมึงเป็นเกมเก่าอัตราการจ่ายมึงจะไม่ดีจะมาไว้เลยถ้าเกมเก่าๆอัตราการจ่ายจะไม่ดีลูก ตามอยู่คาอีก150อุ้ยได้ลุ้นเข้าฟรีแล้วเว้ยมาแล้ว3ตัวมึงต้องตุ๊บๆแล้วแหละ แม่ไม่ติด แต่แค่ลุ้นยังไม่ตุ๊บๆ10วายเชื่อมมาอยู่เอามาหน่อยตามมา แม่กีตงกีตาร์ติดไหมตอนนี้คูณ5แล้วไม่คูณ4อยู่แม่พอถึงคูณ4หมดคำนวณ หมดไฟซะงั้น เดี๋ยวเรามาดูกันที่ bet 10อีก30หมุนนะเดี๋ยวจะจบแล้วหมุนสุดท้ายแล้วอุ้ยกีตาร์ติด เอ้ยตัวพินกูเรียกแต่กีตาร์ทำไมติดกีตาร์วะ อุ้ยม้าดอกนี้สวยม้ามา2ตัวแล้วโอ้โหของยาก เหี้ยพอเห็นไหกับไอ้กีตาร์มาเป็นกรอบทองนี่คือของยากเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอเล่น bet 10ต่อเลยเดี๋ยวจบ bet 10เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาซื้อกันนะ bet 10 30หมุนเอาดิ bet นี้เข้าโบบาสักดอกหนึ่งก็กำไรแล้ว โบไหมโบไหมแม่3 scatter 10มาก่อน1 scatter ขอ K ช่อง3ก่อนลูกล้างกระดาษไม่ได้ล้างอุ้ย10มาสวยสวยไหมเจโอ้โหไม่ติดไม่ติด ไม่ได้ล้างกระดานเหลืออีก100ตามทุนอยู่ประมาณอุ้ยไม่ใช่ตามทุน กำไรอยู่100นะตอนนี้ตีว่าพามา500 บาทกลมๆเลยกูไม่นับเศษ ได้2 scatter 21หมุน วายเชื่อมใครหยาบต่อกับทองเป็นตัวเจ๊สวยลูก โป๊ะมาเอ้ยหมวกเขียวติดมาอีกคูณ3พอดีเลย หมวกสีเขียวติดมานะนั่น ปึ๊บ เข้าฟรีจนได้คนที่ขอเอาไว้นะลุ้นเลย ลุ้นเลยนะ4 scatter มาลุ้นอู้5 scatter มึงได้อยู่แล้วมึงไม่ได้มึงก็ดวงซวยเหลือเกินนะ14หมุนมาลุ้นกับลุงเลยนะคนที่ขอไว้นะทักไลน์ add มานะถ้าเกิน800นะเราไม่ต้องไปเล่นกันเยอะขอแค่800ก็ขอให้เล่นให้เลย คำอวยพรของวายคืออะไรเอ่ย คืออะไรเปลี่ยนวายโอ้โหวาย23สวยให้คูณ338คืออะไรคำขอของวาย มากันต่อช่างมันตราบใดที่มันยังจ่ายอยู่อย่าไปสงสัย มามันจะมาทุกรอบไหมวะ มันจะมาทุกรอบไหม หรือมัน feel ประมาณพิเศษบทจะโผล่มันก็โผล่เคมาไม่ติดที11หมุน ยังนิ่งอยู่มีไหม มึงจะออกมาอีกรอบไหม ถ้าเกิดไม่ถึง800นี่ร้องจากเลยนะเอมาก่อนนะ ติดมาแล้ว879แล้วกำไรแล้วได้แล้วนะคนที่ขอไว้จัดมาทักไลน์แอดลุงนะ โบต่อโบต่อยังไม่จ่าย มากันต่อคิวหู48คูณ6มา แม่ไม่ได้ไหลต่ออยากเห็นในตัวที่สุ่มเมื่อกี้กะ เขาเกิดจากอะไรเอ่ยหรือว่าครั้งหนึ่ง มันจะมาแค่ครั้งเดียวอ่ะอุ้ยไหมา72หมวกเขียวลงหนึ่งไปลูกแม่กีตาร์ลงหนึ่งก็พินนะกูติดกีตาร์จังเลยเว้ย โบะตัวคิวได้อยู่ลูกสวย ปึ๊บหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกติดต่อไว้แถว2เคไปต่อนั่นคิวก็ไปต่อ มากันต่อวูไปอย่างเยอะไปอย่างเยอะ บึ๊บมาอีกไหมวายเชื่อมแม่ไม่ลงนะ หมายนี้รอบอีก63นะ 1,000 แล้วกำไร500แล้วเอมาต่อลูก54คูณ6มารอเลยลูกเฮ้ยหมวกกันน็อกโอ้หมวกกันน็อกติดต่อไว้แถว2ไหลต่อเจไปต่อโหเจเป็นตับเลยเจชุดนี้บูมโอ้โห220โอ้โหบทจะชนะอุ้ยวายแถว3สวยอีก360ไหลจัดไหลจัดขอ มึงต้องขอเกมแบบนี้กูรักชิบหายเลยนะแต่ให้เท่ากับแตกเยอะแตกน้อยให้เท่ากันนะ ไม่เอานะประเภทว่าพอแตกมาเยอะขอเยอะนะ <laughs> ไม่ตั้งกฎกติกาไว้แล้วนะ ลุงให้ตามที่ลุงอยากให้เพราะถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมสนุกกันได้มีการสื่อสารได้มีการตอบโต้กันมานะลุงได้ลุงก็ให้มั่งนะ จริงๆอ่ะลุงเป็นขี้คนขี้เหนียวคนหนึ่งเลยนะไม่ค่อยชอบแจกอะไรแบบนี้หรอกแต่ถือว่าเราดูกันประจำก็ให้มั่งเหอะ แต่ไปขี้นงขี้เหนียวถือว่าให้เบี้ยลูกให้เบี้ยหลานไปนะ670 บาทไม้นี้นะโอ้โห 1,700 กำไรถมเถ2 สเก็ตอุ้ยเอเต็มกระดานอีก135ไหลอีกอุ้ยคิวเจปั๊บปั๊บปั๊บไม่ติดนะอีก2หมุน โอ้โห เยอะแยะเลยอ่ะอุ้ยคำอวยพรสุ่มจริงๆด้วย สุ่มมาวายติดไหมติดดิ ยาวๆไปอู้หู55มันคือพิเศษแน่นอนถ้าแบบนี้ ลักษณะไม่มีจุดเด่นอะไรบทจะออกกูก็ออกเนี่ย เจลงหนึ่งลูกเจลงหนึ่งไปลุ้นเจช่องหนึ่งกันโอ้โห scatter มาตกเฉย โอ้โหรางวัลรวมพันกว่า เนี่ยขอทั้งทีขอเกมแบบนี้มาเดี๋ยวมันจะได้ใจตรงกับลุงนะเอาเป็นว่าคนที่ขอมานะที่ลุงแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นน่ะ รายแอดแรกอะทักมาได้เลยนะ มาลองดูว่าจะไปถึง 2,000 ไหม โอเคไม่ติด โอ้มันนิ่งมันนิ่ง2 scatter อีก13หมุนลูก บทแตกแตกเฉยไม่มีเหตุผลไม่มีที่มาไม่มีที่ไป เวลากูตั้งใจเล่นเฝ้า lucky time ก็แล้วไล่ bet ก็แล้วนะทำตามสูตรที่เขาว่าตามกลุ่มบางทีแม่งไม่แตก พอบทมาเล่นตามคอนเทนต์แบบนี้แตกเฉยนะวันนี้ ดวงดีตั้งแต่เช้านะ เล่น2เกมแตก2เกมอ่ะเอาดี ถ้าเล่นเกมที่3อาจจะก็ได้นะอาจจะหมดนะพักก่อน ตอนกลางวันดีกว่าเริ่มอุ้ยมีครับอุ้ยข้างนอกก็มีคำอวยพรด้วย บึ๊บ มาเลยอย่างเต็ม ไหติดมาอีก27อุ้ยคำอวยพรมันมาหลังจาก หรือว่ามันต้องมีกรอบสีเงิน3อันว่าช่างมันหรือว่ามันให้ก็เอาพอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กรอบสีเงิน3อันแล้วอันนี้ก็กรอบสีเงิน มันยังไม่ออกมาเลยเห็นไหม มันมาแต่แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะสุ่ม 1,836 นะกำไรตีว่ากลมๆก็ 1,300 ไปเลยนะโคตรสะใจเลยนะใครที่ขอเกมนี้ไว้ก็รายแอดแรกของลุงทิ้งไว้ให้ก็เข้ามาทักลุงแล้วกันนะว่าผมเป็นคนที่ให้เกมนี้กับลุงเองนะแต่เดี๋ยวมารับเครดิตจากลุงไปนะถ้าใครอยากร่วมสนุกแบบนี้ก็กดติดตาม2ช่องนะแต่น้องคนที่ขอไว้ถ้าเกิดลุงไม่ได้ติดตามช่องลุงที่บ่นช่องนี้ก็อดไปนะถ้าไม่ทักก็อดนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงหน่อยนะ เดี๋ยวน่าจะมาอีกแหละคืนนี้เพราะแมนยูเตะ4 ทุ่มลุงน่าจะอยู่กลางคืนน่ะไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวมาเล่นตามคำขอนะใครอยากให้ลุงเล่นเกมอะไรขอไว้นะเผื่อตอนดึกลุงมานั่งปั่นให้นะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย